ตอนนี้ภูตะวันสัญจรเรากำลังวิ่งเดินทางสู่จังหวัด ลำพูนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ขุนตาลที่ดังๆนะครับ อุโมงค์ขุนตาลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อุโมงค์ขุนตาล นะครับ นี่ก็เป็น นะครับศูนย์บริการขุนตาล นะครับ ตอนนี้อยู่ในเขตลำปางนะครับก็อยู่ในเขตจังหวัดลำปาง เรากำลังมุ่งหน้านะครับสู่จังหวัดลำพูนนะครับ นี่ก็อยู่บริเวณอุโมงค์ขุนตาลที่ดังๆนะครับ ในสมัยก่อน นะครับ ที่จังหวัดลำปางนะครับ ก็เก็บบรรยากาศยามเย็นนะครับบ่ายๆนะครับฝากท่านผู้ชมกัน นะครับ ก็เดินทางมาทาง ลำปางครับผ่านลำปางเข้ามาจะไปลำพูนนะครับ ก็แวะ มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ขุนตาล นะครับ นี่ก็เป็นศูนย์บริการทางหลวงขุนตาลนะครับ อ่าบริการทางหลวงขุนตาลนะครับ ตรงนี้ นะครับเราก็แวะมาเที่ยวกันต้องเที่ยวกันตรงนี้นะเวลาเป็นไงบ้างครับขุนตาลเป็นไงมาเที่ยวเป็นไงบ้างครับรอบนี้ครับ
ก็สบายดีนะครับ อากาศสดชื่นนะครับ ตอนนี้ประมาณสิบ
สดชื่น
สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที
อ่าก็หนาวนะครับช่วงนี้ทางเหนือก็
อากาศเริ่มเย็นๆนิดๆอ่า
อากาศดีนะครับอากาศดี
อากาศเย็น
นะครับ ก็ที่อุโมงค์ขุนตาล นะครับ วันนี้ก็พาดอกไม้สวยๆนะครับ มาฝากท่านนะครับ ดอกไม้เงินล้านนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะที่กระบี่เขาบอกว่าต้นละสองแสนใช่ไหม ต้นละสองแสนนะครับ อยู่ที่อุโมงค์ขุนตาลนะครับ
ทองเออ
ตอนนี้นะครับเราก็แวะชมบรรยากาศสวยๆงามๆกัน
ทองอุไรนะครับ ทองอุไร
นะครับ ทองอุไรสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ขุนตาล ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ากดติดตามช่อง YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม นะครับ ใครที่ต้องการนะครับ ปุ๋ยดีรางวัลที่หนึ่งของโลก รางวัลที่หนึ่งของไทยห้าปีซ้อน ก็ฝากผลิตภัณฑ์กาภูตะวันปุ๋ยภูตะวันด้วย นะครับ อย่าลืมนะครับเข้าดูใน YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและพบกัน อี พี ต่อไปที่จังหวัดลำพูนครับ